เพื่อนเพื่อนครับเจอกับหนุ่มมนคนบ้านนาครับเจอในช่วงเวลาเช้าๆครับฝน พรำๆนะครับ อันนี้ก็มาพาเพื่อนๆมาชมเจ้าตัวสี่ประตูตัวเตี้ยนะเพื่อนนะ เจ้านี่คือเป็น Hilux Revo นะครับ ตัว E ปี สองพันสิบแปด แท้เลย ไมล์ แปดหมื่นแปดพัน นั่นเพื่อนคันนี้สวยมาก ใครสนใจก็เดี๋ยว ทัก inbox หรือว่าทัก ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เดี๋ยวผมส่งรูปภาพนะครับ ตัว รถเขาให้ดูอีกรอบหนึ่งได้นะครับ ก็รถเพิ่งเข้ามาเพื่อนๆ สวยจริง เดี๋ยวมาดูภายใน เครื่องนิ่งๆเลยนะครับ ส่วนพวกนี้จะเก็บให้นะครับ หลังจากที่ วันออกรถนะเพื่อนนะ มาดูเลขไมล์ครับ คันนี้เลขไมล์ นี่ครับ แปดหมื่นแปดพันแปดสิบสองกิโลเองเพื่อน สวยมาก ฝนก็จะตก <laughs> รีบรีวิวให้ก่อนเผื่อใครหาอยู่สี่ประตูเกียร์ธรรมดาเดินหน้า นะครับห้า speed นะเพื่อนนะ สวยมาก กุญแจได้สองดอกเลยคันนี้ ดูภายหลัง ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยเพื่อนเลย สวยมากครับ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มาเพื่อนๆ ใครสนใจ ซื้อสดไม่มีแวต ซื้อไฟแนนซ์ก็เดี๋ยวแต่ประวัติของผู้ซื้อเลย นะครับ ก็ อ่ะภายใน ฝาโปรงหน้าไม่มีน็อตขยับเลยเพื่อนๆคานหน้าเดิม นะครับเพจยังหมดเดิมนะครับ เสียงเครื่องเพื่อนๆฟังเอา นิ่งมากก็ เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยๆนะครับ เข้ามาเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ โทรเข้ามา ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนารอรับสายอยู่สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ